จงใช้ชีวิต ในแบบที่เหมือนกับสายน้ำ ชีวิตคนเราก็เหมือนสายน้ำ ธรรมชาติของสายน้ำก็คือการไหลเคลื่อนไหวและเดินทาง ผ่านไปเจอต้นไม้บ้าง เจอก้อนหินบ้าง บางครั้งมีใบไม้ใบหนึ่งไหลตามไป แล้วสักพักก็หายไป ไปเจอใบไม้อีกใบ เจอสิ่งใหม่ เจอวิวทิวทัศน์ใหม่ๆ เราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะพบทางตัน เพราะชีวิต มี ที่มีทางของมันเสมอ เราไหลไปพบความสุขบ้าง ความทุกข์บ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นสิ่งเที่ยงแท้ถาวร ทุกอย่างคือเรื่องชั่วคราวทั้งหมด ขึ้นชื่อว่าชีวิต เราอย่าไปตีกรอบอะไรให้มันซับซ้อนวุ่นวาย ชีวิตคือความท้าทายที่ต้องอยู่ให้ได้ในทุกสถานการณ์ ที่สำคัญธรรมชาติของสายน้ำต้องมีความเยือกเย็น สงบ และรื่นรมย์ จึงเรียกว่า วิถีชีวิตแบบสายน้ำ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดี มั่งมีสีสุข ทุกผู้ทุกคนเทอญ